เฮ้ยเฮ้ยหมูท้าเปล่าหมูท้าเปล่าหมูท้าเปล่า
ไหน
หมูท้าเปล่า
ไหน โอ้โห หมูกระทะจะทำให้กูอ้วน
ไปกินหมูท้ากัน ท้าหมูท้า
อยากกินลาบแซ่บๆโอ้ยส้มตำโอ้ยส้มตำแซ่บๆแหละ
ไปส้มตำไปก่อนไหม
มันอร่อยมากแต่เผ็ดหน่อย นี
อันนี้เป็นยัง่ไงแล้วมันเป็นเทนเลย
ไปเลยซาเว
ปืนเลยพี่พันปืน
จะกัดรถ
โอ้
ปืนปืนปืนพี่พัน
โอ้ยเป็นออปติมัสสร้างตัวออปติมัสสร้างตัวอืม
เจอ ออปติมัสโดนกู
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงมันยิงไอ้นี่มันยิง มึงเอาปืนกลหนักมาสู้กับรถรถขนของเนี่ยนะ พวกมึงเป็นอะไรกัน โอ้เว้ยเลย
เฮ้ยมัน
ออปติมัสจะไม่ทน
ปืนไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยคนขับเฮ้ยคนขับเฮ้ยใจเย็นเย็นลึก
อ่าดีเซปติคอน
เฮ้ยเฮ้ยคนขับ
เว้ยเลยดีเซปติคอน
ซาเว
ดีเซปติคอนข้าได้กินดีเซปติคอน
ไอ้สัสไอ้สัสเอาที่มา
กินมันตีนเลย งอ ดูแรง
เฮ้ยมึงมันหมัดกูเปล่ามันหมัดกูเปล่ามันหมัดกูเปล่า
ได้ได้ได้
เหลือดาบดิ
เดี๋ยวนะขอเลือกหมัดหมัดดีกว่า
โอ้ยหมดหมัด
เอ้ยเอ้ยว่าเราพูดอะไรกันไม่ใช่เหรอ
เออโทษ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 มันกดผิดกดผิดกดผิด
เราพูดอะไรกันไม่ใช่เหรอ
มามาหมัดหมัดหมัด
มึงเอาหมัดอะไรมา
อยู่แถวๆไหน
หมัดเอเปกนี่แหละ
โอเคมา
อยู่แถวๆไหนฮัลโหลอยู่แถวๆไหน
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เปรียบได้เปรียบ
โอ้มึงไงสัส
โอ้
ออปติมัสลี
อยู่แถวไหน
เราจะใช้มาทำไมในเมื่อเรามีปืน ปืนสีมั่นคง
นี่
ย่อมมีท่าเทคดาวมึงเท่มากเหรอ
พอตัวว่าดีว่า
โอ้
ได้นะ
I for you
สตาร์คิมจะการมันเรา
you give me real
โดนกูไอ้เหี้ย
the moving on the right memory
เรียบ
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดเพลงบัฟมันเปิดเพลงบัฟเปิดเพลงบัฟเหรอ
Oh the risk is me zero ไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว ไอ้เหี้ยพวกขี้ลุม
เรียบร้อยไม่ไหว
เดี๋ยวกูหมัดเดี๋ยวกูหมัดเดี๋ยวกูหมัดมันใช้ปืนคนเดียวก็ได้เออ
ดีเซปติคอนแม่งขี้ลุมไอ้เหี้ยคราวหน้าไปบอกลูกหลานดีเซปติคอน ขี้ลุม พุงมึงขี้ลุม เฮ้ยเฮ้ยอาวุธอาวุธเฮ้ย
อ๋อแล้วสตาร์คีมมันเรียงไปไม่ตอนแรกยังโดนกูแน่ไม่สตาร์คีมสตาร์คีม ไอ้สัตว์
โหไอ้นี่หมัดไม่เม็ดหมัดออปติมัสแม่ง นี่ไง <laughs> นี่ไง นี่ไง อ้าวอะไร เอาอะไร ฮัลโหล
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ชื่อมันเหมือนกันเหรอที่ ฟิว
<laughs> มึงแปลกใจในความแม่นของออปติมัสเหรอ ออปติมัสกว่าจะได้มาเนี่ย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
นี่ไง นี่ไง อ้าร้อน โอ้ย
มึงเคยดูมึงเคยดูในเกมใช่ไหมหรือในแอนิเมชันใช่ไหมไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเสียงมันจะเป็นแบบเสียงมันจะเป็นแบบเออคล้ายๆอันนี้ใช่ไหม
อ๋อ มันจะเป็นไอ้ไอ้เนี่ยเหมือนเพลงอ่ะ เหมือนเทปใช่ไหม ใช่ไหม
เออ เออสวัสดีลอร์ดเมกาทอน
โอ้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 ยไม่ใช่ร้อนเมกะทอนกูเฮ
ออปติมัสพามโดนกำจัดแน่นอนมึงโดนกูวายวายวายไอ้เหี้ยมึงโดนกู
้ย หมาเหลี่ยมหมาเหลี่ยม ลาหมาลาหมา
บาดาบ ออปติมัสร่วมมือกัน
โอเค มันตายมันไม่ตายหมามันเหลี่ยม
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย ไม่เยี่ยมหมา
ไม่ทำไมยิง
หมามึง โอ พี เกินไปมึงต้องโดน nerf โดน nerf ด้วยลูกปืนเนี่ย
โอ้ย
ไปเลย จัดการศัตรูของเรา ได้เลยเราใช้ปืน ไอ้ไอ้โอ๊ตอุด
ตามล่ามัน
อาวอกอุด
ตามล่ามันนะมองโอทุกอะ
ตรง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  เฮ้ยมึงรวยตัวจากฟ้าด้วยเนี่ย
เอาตูดทับมันเอาตูดทับมัน
เออ
ไปเลยลูกเพ่จัดการมัน
เออ
เอาตูดทับหน้า
ไปเลยนักนัก
นี่นักเดินทาง
จะล่า
วันหลังนะมานานแล้ว
พอเออกูจะล่าหมา หมามึงเป็นลาบแน่มึงเป็นลาบก้อยแน่ไอหมาไอ้เหี้ย
ใช่ไปลามาน
ล่าหมา ก็ล่ามึงก่อนเลย โอ้เจด เจไดเข้ามากับดาบ
เฮ้ยเหี้ยชาตรี
เออ
เชื่อชาตรี
โอ้ยรู้สึก ชายชาตรี
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้มาคนนี้มาคนนี้มาออติมัสนี่เร็วไหวเอ้ย
เออ Let's go let's go เชี่ยโดนล้อโดนล้อแต่ไม่เป็นไร ต้องใช้ปืนที่มันใหญ่กว่านี้
มันโมบิวนี่มันยาวยังไงวะ
อะไรนะ
มันโมบิว เอ้าเฮ้ย
<laughs> มึงเจอของโหดแล้ว นี่ไงล่ะโดนมึงก็ด้วยเออ
มึงดูสูแป๊บบิวเหรอแป๊บบิวเว้ยแท็ก
เฮ้ย
อ้า
โอ้ย อ้าว ยิง
ใครมาตรงนี้วะ
เฮ้ยสกูปปี้สแน็ค
ตายแล้วไอ้เหี้ยลูกปีมึง
ไอ้ขันอะไรวะเนี่ย
กู
ฮะ
ไอ้คนเราช้อปปิ้งอยู่ไอ้
ว่าต้อง
แล้วหนูตาย
เฮ้ยรถรางอยากมีปัญหาเหรอ
พี่ปาปากให้หนูไปด้านไหนไหม
เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ใครอะไม่ครับ
เฮ้ยมันต้องเล่นกูอยู่มันต้องเล่นกูอยู่
ไม่ครับอาฆาตโอ้โอ้ โอ้ โอ้มันเป็นหลักการแรงอัดนี่เองกูเข้าใจแล้ว หลักการที่ผิด
เอามันโดนทับอีกไอ้สัตว์กูไอ้สตีฟ
หลักการที่เออ
เฮ้ยใครยิงไอ้ใจวะ
ฉันแน่
อยากได้แอสไตล์เดี๋ยวมึงได้สมใจแน่ บอกแค่นี้แหละ
โดดหลบอย่างเท่อ่า เฮ้ยไอ้เชี่ยข้างบน
แล้วพี่ฟันร่วมมือเปล่า
ให้ข้ามันยิงเหี้ยอะไรวะ
<laughs> กูรู้ละกูรู้ละวิธีเปล่าว่ามึงคืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้องข้าวหลาม <laughs> กูแม่งอะ
อะไรมันจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยหมาเงียบ
ใครมันมาวะ